อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
รอบใหม่ได้ยอดที่ใหญ่และอวบนะครับ ให้เราลิดอย่างนี้ ลิดอย่างนี้นะครับดึงอย่างนี้ครับ อย่าเด็ด อย่าเด็ดแบบนี้นะครับ ถ้าเราเด็ดแล้วเหลือตอไว้แบบเนี้ย มันจะแตกออกมาใหม่นี่ก็คือยอดเล็กๆข้างๆนี่กว่าจะแตกนะครับ ไม่แตกง่ายนะครับท่านผู้ชม เราอย่าหักอย่างนี้นะ นี่เราอย่าหักอย่างนี้นะ อันนี้เป็นการเก็บที่ ผิดวิธีที่มันเป็นปมตัวเนี้ย ยอดยิ่งปมใหญ่ยอดจะยิ่งออกเยอะนะท่านผู้ชมตรงปมเนี่ยยิ่งข้ออย่างเงี้ย ข้อใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งมียอดออกรอบๆแบบเนี้ยเยอะเราหักออกเลยลิดออกเลย นะนี่ เก็บผักหวานน้ำไว้ อีก2 เดือนเราก็จะได้แกงถ้าเราต้องการเลี้ยงไว้เราก็ยังไม่ต้องเก็บนะครับท่านผู้ชมก็ปล่อยไว้เลยเนี่ยกิ่งเนี้ย เราจะเลี้ยงไว้ให้มันเป็นกิ่งโต เหมือนกิ่งนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงครับ คลิปนี้พ่อพงจะพามาเก็บผักหวานป่าที่ข้างบ้านของพ่อพงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ พอได้แกงแล้วนะครับถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้มันก็จะแก่เดี๋ยวเรามาเก็บ ผักหวานป่าที่ริมรั้วข้างบ้านของพ่อพงเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมคือผักหวานป่าครับที่ข้างบ้านของพ่อพงครับพ่อพงได้ปลูกไว้ แล้วก็ในกลุ่มนี้นี่พ่อพงก็จะ ทำการแต่งกิ่งริดใบไว้ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่กำลังแตกยอดอ่อนเลยนะครับ พ่อพงริดใบแต่งกิ่งไว้ก็ได้ เดือนครึ่งเกือบจะ2 เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ประมาณ2 เดือนก็ว่าได้อะตีไป2 เดือนเลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้ยอดก็ กำลังแกงเลยนะครับท่านผู้ชม แตกดีมากครับ พ่อพงก็มีหลายต้นนะครับพ่อพงก็จะแบ่งกลุ่ม กันในการที่เราจะ ริดใบผักหวานป่าเพื่อว่าเราจะได้กินผักหวานป่า เรื่อยๆนะครับเราจะไม่แต่งกิ่งพร้อมกันท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือส่วนที่พ่อพงแต่งกิ่งไว้แล้วก็ จะเก็บแกงในวันนี้นะครับส่วนทางนั้นนะครับนี่ครับอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเป็นคิวต่อไปนะครับในการริดนี่ก็คือป่าผักหวานทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาลงมือเก็บก่อน นะครับเก็บในส่วนนี้ถ้าใครอยากจะกินผักหวานป่าคือมีต้นผักหวานป่าอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่า เราอยากจะกินนอกฤดูกาลนะครับเราจะมีวิธีการทำอย่างไรพ่อพงก็จะแนะนำนะครับหลังจากที่พ่อพงเก็บนี้เสร็จเดี๋ยวพ่อพงก็จะแนะนำวิธีการแต่งกิ่งริดใบเพื่อว่าเราจะได้กินผักหวาน นอกฤดูครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเรารอกินแต่ในฤดูก็นู่นแหละครับ ช่วงก่อนที่ฝนมาก็คือนี่หลังปีใหม่ไปเนี่ยครับ หลังปีใหม่ไปช่วงหน้าแล้ง ใบมันร่วงหล่นลงตามธรรมชาติแล้ว หรือในช่วงที่อย่างในป่าโคก เขาเผาป่ากัน แล้วมันก็จะเกิดครับ อันนั้นเป็นผักหวานธรรมชาติ อันนี้เป็นผักหวานที่เราปลูกที่บ้านนะครับ เราก็ทำการ แต่งกิ่งแล้วก็ริดใบเอานะครับ แล้วเราก็จะได้กินแบบนี้แหละนะครับ ถ้าเราแต่งกิ่งริดใบเนี่ยก็รออีก 2 เดือนนะครับ เราก็ได้กินแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม ดูอุปกรณ์ในการเก็บผักหวานป่าผม นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บผักหวานกันนะครับ นี่นะท่านผู้ชม นี่เราก็จะริดอย่างนี้นะครับ ในเวลาเก็บ เราริดนะครับ เราไม่ต้องเด็ดยอดนะครับ เราริดแล้วมันก็จะแตกออกมาตรงจุดนี้แหละ ที่ข้อต่อที่เราเก็บเนี่ยครับนี่เวลาเราเก็บนี่ให้เราริดเอานะครับ นี่ อย่าเด็ดนะครับอย่าเด็ดแบบนี้นะท่านผู้ชม อย่าเด็ดแบบนี้นะครับ ถ้าเด็ดแบบนี้ตอที่อยู่อย่างเงี้ย มันก็จะ ไม่แตกยอดใหม่ออกมานะครับ ให้เราเอาก้านออกอย่างนี้เลย แล้วมันก็จะแตกมาจุดเดิมนี่แหละนะครับ ต่อไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราเห็นยอดยาวๆอย่างนี้เราเด็ดเอาแต่อย่างเงี้ย นะครับ มันก็จะไม่แตกยอดใหม่ออกมาให้เราได้กิน แล้วยอดใหม่ที่แตกออกมา มันก็จะไม่ใหญ่ มันก็จะไม่อวบ เราใช้วิธีริดเอาแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ริดเอาแบบนี้นะครับ นี่วิธีเก็บผักหวาน อย่างถูกต้องนะครับท่านผู้ชมเพื่อว่าเราจะได้กินผักหวาน รอบใหม่ได้ยอดที่ใหญ่และอวบนะครับ ให้เราริดอย่างนี้ ริดอย่างนี้นะครับนี่ดึงอย่างเงี้ยครับ อย่าเด็ด อย่าเด็ดแบบนี้นะ นี่อย่าเด็ดแล้วเหลือตอไว้แบบเนี้ยครับ นี่ครับ ถ้าเราเด็ดแล้วเหลือตอไว้แบบเนี้ย มันจะแตกออกมาใหม่นี่ก็คือยอดเล็กๆข้างๆนี่กว่าจะแตกนะครับ ไม่แตกง่ายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อย่าเด็ดแบบนี้นะ ห้ามเด็ดแบบนี้เลยนะครับ ให้ อย่างนี้เลยนะครับ เอาออกให้หมดเลยเนี่ย แล้วอีก2 เดือนมันก็จะแตกออกมาใหม่ท่านผู้ชม นะครับ เราก็จะได้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ อีก2 เดือนนับไปเลย นี่แล้วก็อย่างนี้นะ ให้ริดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ริดอย่างนี้เลย ห้ามเด็ดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ให้ริดเลยอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะแตกออกใหม่ตรงนี้แหละ รอบๆตรงที่มันเนี่ยครับอย่างเงี้ย นี่คือวิธีเก็บผักหวาน ที่ถูกต้องนะครับ เรา นี่เราริดเอาอย่างนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่มาเอาตรงจุดนี้ นี่นะท่านผู้ชม วิธีเก็บผักหวานป่า นี่อย่างยอดอย่างนี้นะครับ นี่ ยอดใหญ่ๆยาวๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เราอย่าหักอย่างนี้นะ นี่เราจะหักอย่างนี้นะ อันนี้เป็นการเก็บที่ ผิดวิธีนะครับ ก็คือถ้าเราเก็บแบบนี้เนี่ยยอดที่จะแตกออกมาใหม่เนี่ยมันจะออกตามอย่างนี้มันจะยอดเล็กฉะนั้นให้เรา อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยครับหักออกเลยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นปมตัวเนี้ย ยอดยิ่งปมใหญ่ยอดจะยิ่งออกเยอะนะท่านผู้ชมตรงปมเนี่ยครับ นี่นะครับนี่ให้ลิดออกอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับนี่ ถ้าตรงที่มันเป็นปมเนี่ยครับถ้าปมใหญ่เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งออกยอดออกมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเก็บผักหวาน ป่านะครับให้ลิดอย่างนี้เลยท่านผู้ชม นี่ สังเกตนะมันจะแตกออกมาหลายยอดขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ นี่ครับยิ่งจุดที่เรา หักเนี่ยเป็นปมที่ใหญ่ มันจะยิ่งมียอดออกเยอะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะ ให้เก็บแบบนี้นะครับ เก็บแบบนี้คือวิธีที่ผิดนะครับ นี่ถ้าเหลือตอไว้แบบเนี้ย ไม่ต้องเหลือให้เก็บแบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้วิธีเก็บผักหวาน นะเพื่อว่าจะให้มันแตกยอดมาใหม่เราจะได้กินยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับ เราจะได้ไม่ ได้กินยอดเล็กๆแล้วก็นานเกิดนะครับไม่เกิดง่ายนะครับหลังจากเราเก็บไปแล้วเนี่ยมันก็จะ เกิด นานกว่าจะเกิดถ้าเราเก็บผิดวิธี ครับ อันนี้เก็บแบบนี้นี่จะช่วยให้ มันแตกยอดออกมาได้เร็วขึ้น ครับแล้วก็ยอดใหญ่ขึ้นนะครับ หลังจากนี้ไปก็ เราก็เลี้ยงต้นไว้นะครับ เหมือนกับมันเบอรี่เลยนะครับท่านผู้ชมคือหลังจากเราเก็บไปเนี่ย เราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับเราก็รดน้ำนะครับ มันก็จะเกิดมาใหม่เรื่อยครับท่านผู้ชม2 เดือนมันก็เราก็จะได้เก็บอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครับเนี่ย อันนี้คือการเก็บผักหวานป่า นี่ท่านผู้ชม นี่นะ นี่ให้ลิดใบอย่างเงี้ยนะยิ่งข้ออย่างเงี้ยครับยิ่งข้ออย่างเงี้ยข้อใหญ่เท่าไหร่มันก็ยิ่งมียอดออกรอบๆแบบเนี้ยเยอะนะ อันนี้พ่อพงเองก็เรียนรู้จาก การที่ตัวเองปลูกนี่แหละนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปแล้วก็ทำพ่อพงเองก็ไม่ได้มีความรู้มากมายเกี่ยวกับ เรื่องการเกษตรหรอกครับท่านผู้ชมก็หา เอาจากประสบการณ์เรานี่แหละ นี่ครับดึงอย่างนี้นะครับแล้วเราเวลาเราไปแกงเราค่อยไป ลิดออกทีหนึ่งเอาแต่ใบอ่อนๆนี่ ให้ดึงอย่างเงี้ย วิธีเก็บผักหวานป่า นะครับ นี่นะมา เรามาเก็บผักหวานป่ากันเลยคงเข้าใจแล้วเนาะวิธีเก็บนี่นะครับท่านผู้ชม ผมจะลิดอย่างเดียวคือบางคนเนี่ย ถ้าไปเห็นยอดยาวๆอย่างนี้แล้วก็จะเด็ดเอาอย่างนี้เลยแล้วก็ปล่อยก้านไว้อย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็กว่าก้านมันจะ แก่ก้านมันจะโตมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละครับมันก็เลี้ยงอยู่ตัวนี้มันก็ไม่มียอดใหม่ให้เราเกิดมาให้เราได้แกงฉะนั้นเราดึงออกเลยยอดใหม่มันก็จะเกิดตรงจุดนี้ อย่าค้างไว้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ นี่ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราหักออกเลยลิดออกเลย นะนี่ เก็บผักหวานเนี่ยครับ นี่ครับ เอาออกหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เวลาเราเก็บเสร็จแล้วเราก็รดน้ำคันนี้นะครับรดน้ำไว้ อีก2 เดือนเราก็จะได้แกงผักหวาน นะครับท่านผู้ชม นี่มาดูกิ่งนี้ครับเนี่ยแบบเนี้ยถ้าเกิดเราอยากจะเก็บไว้ให้มันเป็นกิ่งกระโดงนะครับเพื่อว่าจะเพิ่มจำนวนกิ่งคือ เราจะเลี้ยงกิ่งนะครับกิ่งไหนที่เราต้องการจะเลี้ยงไว้เพื่อเป็นกิ่งใหญ่ นะครับแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราต้องการเลี้ยงไว้เราก็ยังไม่ต้องเก็บนะครับท่านผู้ชมก็ปล่อยไว้เลยเนี่ยกิ่งเนี้ย เราจะเลี้ยงไว้ให้มันเป็นกิ่งโตเหมือนกิ่งนี้เพื่อว่าเราจะได้เอายอดนะครับ ในอนาคตนี่ส่วนกิ่งนี้เราก็เก็บเลยอย่างเงี้ยครับ กิ่งนี้เราก็เอาไว้เพื่อว่าให้มันเป็นกิ่งใหญ่ นะ นี่นะครับท่านผู้ชม ผักหวานป่าของพ่อพงวันนี้นะครับ นี่พ่อพงก็ได้เก็บผักหวานป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแกงผักหวานกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับ